สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็แทนเทเมนแล้วครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาจัดอันดับเรนเจอร์ที่ถูกใช้ในทีมป้องกันลีกตำนานนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าตัวไหนนะครับจะติดอยู่ในทีมป้องกันลีกตำนานมากที่สุดนั่นเองครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ตั๋วกาชาหมดรูบี้หมดนะครับ ผมก็ขอแนะนำนะครับร้านเจน้ำการค้า ก็เป็นร้านรับเติมเกมที่จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย 100% แล้วก็มีแพ็คต่างๆให้เลือกทั้งภายในเกม Line Ranger และก็เกมอื่นๆที่ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้องร้านเจน้ำการค้านะครับ ลิงก์ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้ description ทักไปหาเพจแล้วก็ไปเลือกสรรแพ็คเติมกันได้เลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในลีกตำนานกันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งผมนะครับจะทำการสุ่มสัก 20 ทีมแล้วกัน แต่ถ้าเกิดเรนเจอร์มันยังไม่ครบ 10 ตัวเดี๋ยวก็จะสุ่มต่อไปเรื่อยๆแล้วกันครับ แล้วก็เดี๋ยวจะจดสถิติไว้เรื่อยๆนะ ขอเริ่มจากอันดับ 1 เลยแล้วกันครับ มีถ้วย 2,903 ถ้วยนั่นเองครับ นี่ ก็จะมีทางด้านของแซลลี่นาฬิกาปู่นะครับเบบี้โซดา แล้วก็เอเลนเยเกอร์นะครับ มีบาวล็อกนะครับ บาวอนูบิส แล้วก็มีทางด้านของเมกูมิน แล้วก็มีไมกี้นะครับ มีลูเดียส มีเรมยังใช้เรมอยู่นะครับ แล้วก็มีการบินเป็นทางด้านของแซลลี่มืดนะเดี๋ยวผมจดสถิติไว้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่คนต่อไปดีกว่าครับ นี่อันดับ 2 เลยนะ ก็จะมีทางด้านของเอเลนนะครับแล้วก็มีบราวมืดนะครับ รอบเดือนก่อนนะ แล้วก็มีแซลลี่ปูอีกแล้ว ล็อกอีกแล้วอนูบิสอีกแล้วนะ แล้วก็มีทางด้านของเมกุมินอีกแล้ว แต่ว่าตัวการบินนะครับ จะใช้เป็นทางด้านของมูลแสงนะ แล้วก็มีไมกี้อีกแล้ว ลูเดียสอีกแล้ว เลมอีกแล้วนะครับ โอ้โหเดี๋ยวจดสถิติก่อน ต่อไปนะครับ มาดูกันที่คนถัดไปดีกว่านะครับ คนที่ 3 นะครับ มีอะไรบ้าง เอ้าล็อกอีกแล้ว ลูเดียสอีกแล้ว แต่ว่าอันนี้จะมีทางด้านของรีไวเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็เอเลนอีกแล้วนะครับ แล้วก็แซลลี่นาฬิกาปู่นะ แต่คนนี้นะครับใช้บินนะ คนนี้พูดเดี๋ยวได้เห็นกันเยอะแน่นอนสำหรับคนที่ใช้บินนะครับ แล้วก็มีทางด้านของแซลลี่กันบินนะ มีอควา แล้วก็มีเมกุมินกับไมกี้ อันนี้เรนเจอร์สามัญประจำทีมเลย คนที่ 4 ของเรานะครับ ก็จะมีลูเดียสนะครับ เมกุมินมีโซดาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ล็อกอนูบิสนะ แล้วก็มีทางด้านของรีไวนะครับ ปู เลม เอเลนนะครับ แล้วก็แซลลี่พิชเชอร์นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ มาดูคนที่ 5 ดีกว่า ก็เป็นเทสุนะครับ นี่บราวมืดนะครับ มีทางด้านของแซลลี่พิชเชอร์ บาวล็อก มูลการบินแสงนะครับ แล้วก็บาวอนูบิส มีแนนลี่นาฬิกาปูรีไว ลูเดียนเมกูมินนี่รู้สึกจะสามัญประจำทีมเลยนะเห็นทุกทีมเลยนะแล้วก็มีทางด้านของไมกี้นะครับเรามาดูคนต่อไปดีกว่านะขอดูเป็นคนนี้แล้วกันนะครับก็เมกูมินนะครับรีวายไมกี้แล้วก็การบินแสงนะครับคนนี้ใช้สล็อตนะแล้วก็เบบี้โซดาแล้วนะครับแล้วก็พูดนะครับคนนี้พูดปูเอเลนแล้วก็ลูเดียสนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูคนถัดไปดีกว่าครับขอเป็นคนนี้แล้วกันนะก็มีอุ้ยอันนี้ฉีกมานะครับมีทางด้านของม็อบนะแล้วก็การบินแสงอันนี้มีทั่วไปนะครับบาวล็อกมีทั่วไปยมทูตเฮ้ย ตัวเด่นตัวดังพึ่งเห็นได้ไงยมทูตนะครับแล้วก็สล็อตนะแล้วก็มีทางด้านของฟิตอุ้ยคนนี้ใช้ฟิตนะเมกูมินอันนี้เห็นทุกทีมอยู่นะครับเอมิเลียเลมแล้วก็บากิ คนนี้แปลกนะครับค่อนข้างฉีกเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับแต่ มันตามนี้นะมาดูคนต่อไปดีกว่าทีมนี้เลยนะมีอะไรฉีกๆอีกไหมมีบาวล็อกนะครับพื้นฐานทั่วไปนะครับสล็อตมีเอ้า แปลกนะครับมียามาโตะนะครับแล้วก็มีโยมาทูตแล้วก็มีทางด้านของโคนี่นะครับโคนี่บินมีเอ้าแซลลี่ไอดอลนะลูเดียสเมกูมินไมกี้นะครับตัวสามัญประจำทีมแล้วก็มีทางด้านของอควานั่นเองครับมาดูคนต่อไปดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างคนนี้นะใช้บราว บาวแสงนะครับบาวอัศวินยมทูตแซลลี่ไอดอลสล็อตบาวล็อกโอ้ผมดูทรงและพอจะรู้แล้วเป็น combo ตัดแร่แน่เลยนะแล้วก็มีทางด้านของบาวไก่ทองอันนี้เพิ่งเห็นนะครับบากีอีกแล้วน่าจะเอามาเพิ่มแร่พันธุ์นะครับเมกูมินอันนี้ตัวสามัญประจำทีมนะแล้วก็เอเลนแล้วก็ปู่นะมาดูกันที่ทีมต่อไปดีกว่าครับทีมนี้นะครับจะใช้บาวล็อกไทจิลูเดียสนะครับรีไวปู่นะครับเมกูมินฉีกอีกแล้วนะครับใช้ทางด้านของแซลลี่พูดซันต้านะ ว้าวแล้วก็เป็นทางด้านของกันบินนะครับแซลลี่นะแล้วก็มีไมกี้แล้วก็มีอควานั่นเองครับเดี๋ยวเรามาจบคนสุดท้ายด้วยคนนี้ดีกว่านะครับก็เป็นพูดนะครับคนนี้พูดบินนะแล้วก็มีอนูบิสนะครับเลมอควาบาวล็อกนะครับแล้วก็มีแซลลี่นาฬิกาปู่รีวายลูเดียสเมกูมินนะครับ สามัญประจำบ้านนะครับแล้วก็เอเลนนะและนี่ก็คือสถิติของเรนเจอร์ที่อยู่ในทีมป้องกันลีกตำนานทั้ง 11 ทีมที่ผมได้ไปลองส่องมานั่นเองครับก็เดี๋ยวขอเริ่มนับจากแซลลี่นาฬิกาปู่กันก่อนเลยดีกว่านะก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 วู้ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าประทับใจนะครับจาก 11 ทีมนะครับมีแซลลี่นาฬิกาปู่อยู่ถึง 9 ตัวเลยนะส่วนเบบี้โซดานะครับมีอยู่ 3 ตัวนะอันนี้ไม่แปลกนะเพราะว่าความหายากของมันนั่นเองครับ ต่อไปเอเลนเยเกอร์นะครับเอเลนเยเกอร์มี1 2 3 4 5 6 7โอ้ตัวเลขถือว่าค่อนข้างน่าประทับใจเลยนะครับ7ตัวนะแล้วมาดูบาวล็อกบ้างดีกว่านะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ จาก11ทีมมีบาวล็อกอยู่10ตัว สุดยอดเลยนะต่อไปอนูบิสนะครับมองด้วยตานะครับก็มี5ตัวนะครับอันนี้ก็มันเป็น combo ตัวหนืดนะแต่ว่า ส่วนใหญ่น่าจะใช้แร่หนืดกันไม่ก็หยุด5วินาทีกันนะส่วนเมกูมินเรานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตัวนะครับผมว่าผมได้อันดับ1มาเรียบร้อยแล้ว จากทั้ง11ทีมนะครับทั้ง11ทีมทั้งหมดเลยใช้เมกูมินทุกคนเลย โอ้โหผมไม่แปลกใจเรื่องความเก่งกาจเลยนะแล้วก็ไมกี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7นะอันนี้ไมกี้มี7ตัวนะครับจาก11ก็ถือว่าค่อนข้างตึงอยู่เหมือนกันนะครับลูเดียส1 2 3 4 5 6 7 8 9เท่าไหร่เท่าเซลลี่นาฬิกาปู่เลยนะเท่าเซลลี่นาฬิกาปู่เลยต่อไปเรมนะครับมีอยู่5ตัวนะ แล้วก็เซลลี่กันบินนะครับเซลลี่หิมะนะใช้กันอยู่3ตัวบราวมืดใช้กันอยู่2ตัวนะครับบราวมืดตัวที่แล้วนะการบินแสงนะครับมูลลดน้ำหนักนะใช้กันอยู่4ตัวนะครับโคนี่บินนะครับ4ตัวจาก11ทีมก็ถือว่าค่อนข้างจะบินดุอยู่เหมือนกันนะสัดส่วนบินปกติแบบโอ้โหตัวนี้เป็นตัวแบบเปลี่ยนแปลงวงการการบินเลยก็ว่าได้นะครับอควา4ตัวนะรีวายถือว่าน่าเหลือเชื่อมากสำหรับผมนะ1 2 3 4 5 6ตัวเลยนะรีวายต่อไปมาดูฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้เริ่มตอกต่อยแล้ว พิชเชอร์นะครับพิชเชอร์มีอยู่2ตัวสล็อต4ตัวม็อบ1ตัวนะครับม็อบ1ตัวอันนี้ทีมฉีกอยู่แล้วยมทูตนะครับน่าเหลือเชื่อมากตอนนี้เหลือทีมที่ใช้จาก11ทีมมีแค่3ทีมที่ใช้ยมทูตนะครับฟิต ยังมี1ทีมที่ใช้นะครับบากิผมเหลือเชื่อมาก ใช้กัน2ทีมจาก11ทีมอ่ะโคตรฉีกเลยอ่ะเอมิเลียนะครับ1ตัวเซลลี่ไอดอล2ตัวนะครับยามาโตะ1ตัวไก่ทอง1ตัวนะครับอัศวิน1ตัวซานต้าจิ๋วนี่ก็ค่อนข้างฉีกนะอัศวินผมยังพอเข้าใจนะมันเอามาแล่หนืดได้อะแต่ซานต้าจิ๋วนะครับ ผมว่าเขาไม่มีโคนี่พูดหรอหรือแบบเขาอยากฉีกเพราะว่าความเก่งกาจนะผมบอกเลยว่าโคนี่พูดน่าจะโน1นะครับแล้วก็เรนเจอร์ไทจินะครับของเดือนนี้ก็จะติดทีมนะครับโอ้โหเหลือเชื่อมากเลยอะ ติดอย่างละตัวเองอะแต่ว่า อันดับ 1 ของเราเดี๋ยวผมขอไปจัดเรียงโพลแป๊บหนึ่งนะและตอนนี้นะครับผลคะแนนก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะใครจะได้เป็น Miss Universe Miss จักรวาลของเหล่าเรนเจอร์ทีมป้องกันนะ ก็เริ่มที่อันดับ 1 ก่อนละกันครับอันดับ 1 โอ้โหชัดเจนอยู่แล้วนะครับเป็นน้องเมกูมินของเรานะเมื่อกี้ก็สถิตินับให้ดูแล้วนะครับทั้ง 11 ทีมนะครับมีเมกูมินใช้ทั้ง 11 ทีมเลยก็ว่าได้นะครับต่อไปอันดับที่ 2 นะครับก็จะเป็นน้องบาวร็อกนั่นเองครับใน 11 ทีมนะครับมีถึง 10 ทีมที่ใช้บาวล็อกเลยนะก็ถือว่าค่อนข้างจะเป็นตัว damage แสงที่ตึงมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะ อันดับที่ 3 นะครับก็จะเป็นแซลลี่นาฬิกาปู่แล้วก็ลูเดียสใหม่ของเรานั่นเองครับก็จาก 11 ทีมนะครับมีใช้งานถึง 9 ทีมเลยนะต่อไปนะครับอันดับที่ 4 นะครับก็จะเป็นเอเรนกับไมกี้นะครับ2ธาตุไม้ตัวนี้นะก็อยู่อันดับ 4 นะครับจาก 11 ทีมมีใช้อยู่ 7 ทีมเลยนะเอเลนก็จะแบบป่วนข้ามหลังนะครับกระโดดไปยิ่ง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 นะครับแล้วก็มีหยุด 5 วินาทีไมกี้ก็เป็นตัว reset skill ธาตุไม้นะครับแล้วก็มีหยุด 5 วินาทีนะครับผมต่อไปอันดับที่ 5 นะครับผมแปลกใจมาก รีไวนะครับยังมีคนใช้อยู่พอสมควรเลยนะจาก 11 ทีมนะครับมีถึง 6 ทีมนะครับที่ยังใช้รีไวอยู่เลยนะส่วนอันดับที่ 6 นะครับก็จะเป็นอนูบิสกับเลมนะครับจาก 11 ทีมจะมีใช้อยู่ 5 ทีมเลมนี่โหติดมานานมากแล้วนะก็ยังเป็น damage น้ำที่ค่อนข้างตึงแล้วก็ป่วนได้อยู่เหมือนกันนะอนูบิสก็เป็นแท้งที่ดีนะครับมี summon โลงศพนะครับแล้วก็ buff วิ่งยืนนานนะ ส่วนอันดับที่ 7 นะครับก็มี 3 ตัวเลยทีเดียวนะก็เป็นมูลแสงนะครับกันบินนะแล้วก็โคนี่พูดบินนะครับแล้วก็แซลลี่โคนี่สล็อตนะครับจาก 11 ทีมนะครับมีใช้อยู่ 4 ทีมเลยนะสล็อตนี่ผมก็มองว่ายังค่อนข้างเก่งอยู่นะ stun ค่อนข้างแม่นมากเลยนะส่วนโคนี่พูดบินนะครับเรื่องสายการบินนะครับบอกเลยต้องไว้ใจตัวนี้แล้วนะส่วนมูลการบินก็อย่างที่รู้กันนะครับว่ามันค่อนข้างจะการบินได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเหมือนกับ ทางด้านของแซลลี่อะไรหมากลุกล่างอัปเกรดนะเพราะมันเป็น 9 ดาวได้แล้วก็อันดับที่ 8 นะครับก็จะเป็นโซดานะครับแซลลี่หิมะกันบินนะครับแล้วก็ยมมาทูตนะโซดาผมเข้าใจได้นะครับเพราะว่าเรื่องของความหายากของมันนะเป็น Ranger NFT นะทำให้มันไม่ค่อยเป็นที่แพร่หลายสักเท่าไหร่นะครับส่วนแซลลี่หิมะนะผมก็ไม่รู้ว่าแบบ อ๋อ เพราะว่าโคนี่พูดบินมันเป็นแสงไงเราก็เลยต้องใช้ทางด้านของแซลลี่หิมะที่เป็นธาตุมืดมาตีนะครับให้มันคลิแตก3เท่าไปเลยนะส่วนยมมาทูตนะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมความนิยมถึงลดลงถึงอันดับ8เลยนะซึ่งผมก็จัด tier ไว้ประมาณนี้ครับเพราะว่าอันดับ9อันดับ10เรื่องใช้2ตัว1ตัวมันแบบ เราเอามาวัดไม่ได้อะเพราะมันผมรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปแล้วแต่ทีมที่แบบอยากจะเล่นอันไหนไอ้ตัวพวกนี้ก็สามารถสลับสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะผมก็เลยมองว่าอันดับที่มันเด่นๆนะครับแล้วก็เห็นใช้กันเยอะๆก็จะมีสักประมาณ8อันดับก็พอนะครับก็ประมาณนี้เลยนะใครคิดเห็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์มาให้แทนเทมดูนิดนึงนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือจากสถิติที่ผมลองเปิดเองผมก็ list มาได้ประมาณนี้นั่นเองครับก็ขอทิ้งท้ายว่าอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับร้านเจน้ำการค้านะครับก็เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับการันตีได้โดยแทนเทมเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแทนเทมแล้วก็ เทียร์ลิสต์ ตัวเหล่านี้นะครับก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย